สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับ ตี๋เหรินเจี๋ยตุลาการสถานแผ่นดินนะครับ ตอนผ่าแผนสังเวยขุนนาง ผลงานการเขียนของ ROBERT VAN GULIK และงานแปลของคุณอนัญญาสิทธิอำนวยนะครับ คราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าตี๋เหรินเจี๋ยนั้นขาดเบาะแสในการสืบหาช่างที่มาวางยาพิษในอำเภอวังนะครับ เรามาต่อกันตรงนั้นเลย ทางด้านมาจุงกับเฉียวไท่นั้นพากันกลับมาที่สวนนพบุปผาอีกครั้งหนึ่งเพื่อพบกับปัวไข่ตามที่บอกไว้ในตอนดึก แต่พอมาถึงปัวไข่นั้นกลับเมาพับหลับไปแล้ว คิมซังบอกว่าปัวไข่นั้นดื่มเร็วแล้วก็ดื่มเยอะจนเกินไป เตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังสงสัยคงจะต้องยกเลิกนัดที่นัดกับยูซูสาวเกาหลีคนนั้นแล้ว เพราะคืนนี้เป็นวันหยุดของนาง ต้นกับปัวไข่ก็นัดนางให้มาพานั่งเรือเข้าไปในเขตเกาหลี มาจุงร้องปลุกปัวไข่แต่ปัวไข่ก็โวยวายจนหลับไปอีก เฉียวไท่จึงบอกกับคิมสั่งว่าไม่ต้องยกเลิกนัดกับยูซูหรอกปัวไข่ไปไม่ได้ แต่พวกตนนั้นไปได้ คิมซังแย้งว่าทั้งสองคนนั้นเป็นคนของทางการ ถ้าจะไปด้วยคงจะไม่สะดวก เฉียวไท่ก็บอกว่าเดี๋ยวตนนั้นถอดหมวกเปลี่ยนชุดก็ได้ คิมซังจึงเห็นด้วย แต่ในขณะที่ทั้งสามคนนั้นจะทิ้งปัวไข่ไว้ ปัวไข่กลับโวยวายตื่นขึ้นมา จึงจำต้องแบกปัวไข่ติดตามมาด้วย พอพวกมาจุงมาถึงเรือลำที่สองยูซูก็ยืนรออยู่แล้ว ทั้งหมดก็เปลี่ยนเรือเป็นเรือท่องเที่ยวที่เช่าไว้แทน ทุกคนดื่มกินกันอยู่บนดาดฟ้า แต่ยูซูนั้นชักชวนเฉียวไท่ให้เดินชมเรือท่องเที่ยวแบบเกาหลีนี้กับนาง แต่พอไปถึงห้องด้านล่างยูซูกลับเปลื้องผ้าออก เฉียวไท่ยังนึกแปลกใจในทีท่าของนางเช่นนี้ แต่พอถูกนางรุกหนักเฉียวไท่จึงปล่อยตัวมีสัมพันธ์กับนางไป เมื่อผ่านช่วงความสุขไปแล้ว เฉียวไท่จะลุกขึ้นใส่เสื้อผ้า แต่ยูซูก็คว้าตัวเฉียวไท่ไว้เอ่ยว่าอย่าพึ่งจากนางไป แล้วคิมซังก็ถือมีดยาวบุกเข้ามา ยูซูกอดรัดเฉียวไท่ไว้ เพื่อให้คิมซังนั้นลงมือทำร้ายเฉียวไท่ได้ถนัด แต่เฉียวไท่ก็ออกแรงสะบัดเหวี่ยงจนหลุดจากการรัดของยูซูสะบัดนางไปรับคมมีดแทนตน ยูซูนั้นถูกแทงเข้าที่สีข้าง เฉียวไท่ก็กระโดดไปคว้ามีดของตนขึ้นมา แทงทะลุอกคิมซัง แล้ววิ่งมาดูอาการของยูซู ยูซูหายใจถี่เอ่ยว่านางนั้นขอโทษ นางจำเป็นต้องทำเช่นนี้ เพราะประเทศเกาหลีของนางต้องการอาวุธในการทำสงคราม แล้วนางก็หมดลมหายใจ เฉียวไท่ได้ยินเสียงมาจุงดังมาจากด้านบน เฉียวไท่ ยังไม่ทันจะใส่เสื้อผ้าก็กระโจนขึ้นไปด้านบนทันทีเห็นหมาจุงกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคนเรือร่างใหญ่ผู้หนึ่งอยู่หมาจุงลัดศีรษะคนผู้นั้นไว้ได้แล้วก็บิดเต็มแรงทุ่มข้ามไหลตกน้ำไปเอ่ยว่าตนจัดการไปสองคนแล้วอีกคนหนึ่งนั้นกระโดดน้ำหนีไปเฉียวไท่เห็นแขนซ้ายของหมาจุงมีบาดแผลจึงชวนหมาจุงให้ลงไปด้านล่างพันแผลก่อนคิมซังยังคงนั่งอยู่ที่เดิมแต่ดวงตาไร้ชีวิตชีวาเฉียวไท่เข้าไปถามถึงอาวุธที่ลักลอบนำเข้ามาแต่คิมซังมองไปทางยูซูเอ่ยว่าไม่มีอาวุธอะไรทั้งสิ้นแค่หลอกใช้นางเท่านั้นคิมซังไอจนด้ามมีดที่ปักอยู่บนหน้าอกกระเพื่อมเฉียวไท่ถามว่าไม่ใช่อาวุธแล้วเป็นอะไรคิมซังกระอักโลหิตออกมาเอ่ยว่าทองคำแล้วคิมซังก็ล้มตะแคงลงไปบนพื้นมาจุงถามว่ายูซูนั้นเตือนเจ้าว่ามันจะฆ่านางเหรอเฉียวไท่ก็พยักหน้าจัดแจงแต่งกายแล้วก็อุ้มร่างของยูซูมาไว้บนเตียงคลุมด้วยผ้าสีขาวได้ยินเสียงปัวไขว้ดังมาจากด้านหลังเอ่ยว่าช่างเป็นฉากที่น่าชมนักเฉียวไท่กับมาจุงหันตามเสียงไปเห็นปัวไขว้นั้นโผล่หน้ามาจากช่องหน้าต่างมาจุงร้องว่าลืมเจ้าไปเลยเข้ามาช่วยข้าพันแผลก่อนแล้วมาจุงก็เล่าถึงเหตุการณ์บนดาดฟ้าให้เฉียวไท่ฟังเฉียวไท่ก็พันแผลให้กับมาจุงจนเสร็จแต่ก็ไม่เห็นปัวไขว้นั้นลงมาจึงรีบพากันขึ้นไปแต่บนดาดฟ้ากลับไม่พบผู้คนในความมืดได้ยินเสียงพายเรือดังแว่วมามาจุงตะโกนด่าปัวไขว้ว่าเป็นคนทรยศหาว่ามันนั้นเป็นพวกเดียวกับศัตรูเฉียวไท่ก็คิดจะติดตามไปคิดบัญชีกับปัวไขว้แต่ติดปัญหาที่ว่าพวกตนจะพายเรือลำใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไรดังนั้นกว่าที่มาจุงกับเฉียวไท่จะกลับมาถึงศาลก็เกือบเที่ยงคืนแล้วแต่พอขึ้นฝั่งได้ก็สั่งให้ทหารยามนั้นไปเฝ้าเรือที่เกิดเหตุไว้มาจุงเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับตี๋เหรินเจี๋ยกับฮุงเหลียงฟังตี๋เหรินเจี๋ยฟังจบก็ลุกขึ้นเดินไปมาเอ่ยว่าพวกนั้นคิดจะกำจัดผู้ช่วยของตนหลังจากที่พยายามสังหารตนเองมาจุงกับเฉียวไท่ฟังแล้วก็ไม่เข้าใจตี๋เหรินเจี๋ยจึงเล่าเรื่องสะพานไม้ให้คนทั้งสองฟังตี๋เหรินเจี๋ยยังบอกอีกว่าที่รอดมาได้นั้นเป็นเพราะว่านายอำเภอผู้ล่วงลับนั้นมาเตือนไว้ก่อนพวกตี๋เหรินเจี๋ยจึงปรึกษากันถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าเหล่าคนร้ายนั้นปล่อยข่าวว่าจะขนอาวุธแต่ที่แท้กลับลักลอบขนทองคำและบทสนทนาบนโต๊ะอาหารกับคิมซังและปัวไขว้ตัวมาจุงกับเฉียวไท่ก็เคยเล่าถึงเรื่องที่ไปสำรวจวัดร้างแล้วพบแต่เศษไม้เท้าเท่านั้นตี๋เหรินเจี๋ยเอะใจว่าเศษไม้เท้านั้นน่าจะผิดปกติถ้าสามารถจับคิมซังเป็นๆมาได้ก็จะสืบสาวเรื่องนี้ได้กระจ่างกว่าแต่จากข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดในเวลานี้ตี๋เหรินเจี๋ยสันนิษฐานได้ว่าคนร้ายนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกเกาหลีที่ลักลอบขนทองในอำเภอหวังก็โชคร้าย ที่ฝากกล่องเอกสารนั้นไว้กับยูซูโดยไม่รู้ว่ายูซูจะให้เอกสารในกล่องให้คิมซังดูแต่ที่ไม่ทำลายกล่องไม้เป็นเพราะว่ายังกลัวว่าในอำเภอหวังอาจจะจดบันทึกเกี่ยวกับกล่องไม้ที่ทิ้งไว้ให้ยูซูดูแลไว้เพราะถ้ามีคนเจอบันทึกทางราชการหรือหนังสือที่นายอำเภอเขียนไว้ก็อาจจะมาตามหากล่องไม้จากยูซูยูซูก็จะตกเป็นผู้ต้องสงสัยถ้าไม่มีกล่องไม้แต่ถ้าเพียงเอกสารในกล่องหายไปนางก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ได้ดังนั้นเชื่อว่าเอกสารส่วนนั้นคงหายไปในเมืองหลวงและเชื่อว่าพวกคนร้ายจะต้องมีสายที่ร่วมมืออยู่ในเมืองหลวงด้วยและต้องเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของผู้หญิงที่อยู่กับฟานชุงเรื่องนี้ย่อมพัวพันกับบัณฑิตเศร้าด้วยแต่ยังไม่มีข้อมูลที่ปฏิปต่อได้อย่างสมบูรณ์หลังจากเลยเที่ยงคืนตี๋เหรินเจี๋ยก็ให้ทุกคนนั้นแยกย้ายไปพักผ่อนแต่ก่อนจะนอนก็สั่งให้ฮุงเหลียงนั้นเรียกเสมียน สามสี่ คนมาเขียนประกาศจับปัวควายบ่งบอกรูปพรรณสันฐานให้ปิดประกาศให้ทันในตอนเช้าชาวบ้านจะได้รู้ข่าวนี้เป็นข่าวแรกเมื่อตื่นขึ้นเช้าวันรุ่งขึ้นอี้เผินกับคูเมิ่งผินก็เข้ามาหาตี๋เหรินเจี๋ยแต่เช้าแต่ตี๋เหรินเจี๋ยบอกให้ทั้งสองนั้นมาให้ปากคำในช่วงพิจารณาคดีในช่วงเช้าจะดีกว่าสาธารณชนจะได้ฟังไปพร้อมๆกันจากนั้นมาจุงกับเฉียวไท่และอารักษ์แซ่ถังก็ตามเข้ามาด้วยสีหน้าวิตกกังวลลำพึงว่าขนาดคนของศาลยังมาจุงและเฉียวไท่นั้นยังโดนทำร้ายตี๋เหรินเจี๋ยก็ปลอบไปว่าไม่เป็นไรมาจุงกับเฉียวไท่นั้นดูแลตัวเองได้และตอนนี้พวกนั้นก็แทบจะหายดีแล้วพอถึงเวลาเปิดศาลช่วงเช้าชาวบ้านต่างกันมามุงดูเต็มศาลดูท่าชาวบ้านนั้นจะได้ยินข่าวการทำร้ายเจ้าหน้าที่ศาลและประกาศจับปัวควายกันแล้วหน้าบัลลังก์ตี๋เหรินเจี๋ยเคาะค้อนขานชื่อบัณฑิตเศร้าอี้เผินและคูเมิ่งผินคนแรกที่คุกเข่าเป็นบัณฑิตเศร้าบัณฑิตเศร้านั้นเล่าเรื่องของตนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนว่าเมื่อตอนดึกบุตรชายของตนนั้นได้ยินเสียงม้าร้องจึงถือกระบี่และตามบ่าวออกไปดูที่โรงม้าคิดว่ามีคนเข้ามาขโมยแต่กลับถูกเสือร้ายทำร้ายบาดเจ็บจึงมาขอร้องให้ทางการนั้นจัดการกับเสือร้ายตัวนี้ด้วยมีเสียงพึมพำจากชาวบ้านคล้ายสนับสนุนเรื่องนี้ตี๋เหรินเจี๋ยบอกว่าเช้านี้ทางการจะส่งนายพรานออกไปตามล่าทันทีบัณฑิตเศร้าก็ลุกกลับมายืนที่เดิมอี้เผินก็ก้าวเข้ามาคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์หลังจากแนะนำตัวเสร็จแล้วอี้เผินก็บอกว่าตนนั้นเป็นนายจ้างของปัวไขว้ที่มีประกาศจับจากการทะเลาะวิวาทกันบนเรือเกาหลีนั่นตนไม่ขอรับผิดชอบต่อการกระทำของปัวไขว้ทุกกรณีเพราะว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น หลังจากเวลาทำงานตี๋เหรินเจี๋ยจึงซักถามว่าอี้เผินนั้นจ้างปัวไขว้มาเมื่อไหร่และงานของปัวไขว้นั้นคืออะไรอี้เผินก็เล่าว่าปัวไขว้นั้นมาพบตนเมื่อสิบวันก่อนโดยมีจดหมายแนะนำจากเส้าเฟินคนที่อยู่ในเมืองหลวงรับรองมาเส้าเฟินผู้นี้เป็นบัณฑิตและเป็นลูกพี่ลูกน้องกับบัณฑิตเส้าโหเสียนที่เป็นสหายของตนปัวไขว้บอกกับตนว่าเพิ่งหย่ากับภรรยามาจึงออกจากเมืองหลวงถึงแม้ว่าปัวไขว้นั้นจะชอบเมาหยำเปแต่ก็มีความสามารถทางธุรกิจบัญชีไม่ธรรมดาแต่พอตนได้อ่านประกาศจับตนก็ถามบ่าวที่บ้านว่าเห็นปัวไขว้เข้ามาหรือไม่บ่าวก็บอกว่าปัวไขว้นั้นกลับมาตอนดึกเมื่อคืนแต่ก็กลับออกไปพร้อมกับกล่องแบนๆกล่องหนึ่งดูเล่าร้อนเป็นอย่างมากและก่อนที่จะมาศาลตนก็ได้ไปดูที่ห้องพักของปัวไขว้แล้วเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวยังอยู่ในห้องที่หายไปมีแต่กล่องเอกสารของปัวไขว้เท่านั้นตี๋เหรินเจี๋ยเอ่ยว่าสำหรับข้อเรียกร้องว่าการที่อี้เผินจะไม่ขอรับผิดชอบต่อการกระทำของปัวไขว้ทางศาลจะบันทึกเอาไว้แต่ตนนั้นไม่เห็นด้วยเพราะอี้เผินนั้นจะต้องรับผิดชอบทุกการกระทำของปัวไขว้เพราะปัวไขว้นอกจากจะทำงานให้กับอี้เผินแล้วยังอาศัยอยู่ในบ้านของอี้เผินด้วยอี้เผินก็เถียงว่าตนนั้นเคยมาแจ้งกับทางศาลไว้ก่อนแล้วตี๋เหรินเจี๋ยกลับบอกว่าคำให้การครั้งนั้นมีปัญหาเชื่อว่าอี้เผินนั้นโกหกดังนั้นตี๋เหรินเจี๋ยจึงให้มือปราบคุมตัวกักบริเวณอี้เผินไว้ก่อนแล้วมือปราบก็พาตัวอี้เผินนั้นไปคุมขังพอถึงคราวคูเมิ่งผินคูเมิ่งผินนั้นให้การตรงข้ามกับอี้เผินก็คือคูเมิ่งผินบอกว่าตนนั้นยินดีที่จะให้ทางการไปสืบเรื่องราวที่อู่ต่อเรือและบ้านของตนได้เลยตนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพราะคิมซางนั้นเป็นคนของตนและได้นำทั้งเรือและคนที่อู่สามคนออกไปใช้นอกเวลางานตี๋เหรินเจี๋ยก็ขอบคุณชมเชยในการให้ความร่วมมืออย่างดีของคูเมิ่งผินก่อนที่ตี๋เหรินเจี๋ยจะเคาะค้อนปิดศาลมีหญิงชุดดำลากสตรีคุมหน้าผู้หนึ่งเข้ามาในศาลหญิงชุดดำคุกเข่าแนะนำตัวว่าตัวนางนั้นแซ่เหลียวเป็นเจ้าของเรือบุปผาลำที่ห้าพาตัวอาชญากรมาที่ศาลตี๋เหรินเจี๋ยจึงถามชื่อแซ่ของสตรีคุมหน้าหญิงแซ่เหลียวตอบว่าสตรีผู้นี้ไม่ยอมบอกชื่อตี๋เหรินเจี๋ยก็ท้วงว่าจะไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อนางทำงานให้กับเจ้าหญิงแซ่เหลียวโขกศีรษะหลายครั้งร้องว่านางผิดเองที่นางไม่ได้บอกก่อนว่าสตรีผู้นี้ไม่ได้ทำงานเป็นคณิกาให้กับนางเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันที่สิบห้าก่อนรุ่งสางปัวไขว้ได้นำสตรีผู้นี้มาหาตนสตรีผู้นี้ มีจีวรพระคุมกายมาปัวไขว้บอกกับนางว่าสตรีผู้นี้เป็นเมียน้อยของตนแต่เมียหลวงนั้นไม่ยอมให้เข้าบ้านจึงฉีกเสื้อผ้าของนางปัวไขว้จึงอยากพานางมาฝากไว้อยู่กับตนก่อนขอเวลาไปเจรจากับเมียหลวงให้เรียบร้อยและทิ้งเงินไว้ให้คอยดูแลสตรีผู้นี้นางจึงจัดหาเสื้อผ้าและดูแลนางอย่างดีแต่พอเมื่อเช้ามีประกาศจับปัวไขว้นางจึงรีบพาสตรีผู้นี้มาที่ศาลตี๋เหรินเจี๋ยจึงบอกกับสตรีคุมหน้าให้แจ้งชื่อและบอกความสัมพันธ์ของปัวไขว้มาสตรีผู้นั้นคุกเข่าอยู่ก็เลิกผ้าคลุมออกเห็นใบหน้าอันสะสวยนางเอ่ยว่านางนั้นคือคูฮูหยินแซ่เดิมคือแซ่เศร้าเสียงชาวบ้านในศาลต่างดังอื้ออึงแม้แต่คูเมิ่งผินเองจะต้องเดินออกมาดูหน้าของนางแล้วก็กลับไปยืนที่เดิมด้วยใบหน้าอันซีดเผือดแล้วตี๋เหรินเจี๋ยก็ให้นางเล่าเรื่องในบ่ายวันที่สิบสี่ตอนที่นางแยกกับน้องชายของนางมาโดยละเอียดเพราะการหายตัวไปของนางนั้นเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอย่างน้อยหนึ่งรายและเกี่ยวพันกับเรื่องที่มีความสำคัญด้วยคูฮูหยินมีอาการลังเลไม่น้อยแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจเล่าออกมาว่าวันนั้นหลังจากนางแยกกับน้องชายก็ได้พบกับฟานชุงกับบ่าวที่ถนนนางนั้นเคยพบฟานชุงมาก่อนจึงทักทายอย่างสุภาพออกไปฟานชุงก็ถามว่านางนั้นจะไปไหนนางก็บอกว่านางนั้นจะกลับบ้านเข้าเมืองฟานชุงก็บอกว่ามันก็จะเข้าเมืองเหมือนกันจึงอาสาที่จะเดินไปเป็นเพื่อนตอนแรกก็ว่าจะเดินไปตามทางหลวงแต่ฟานชุงนั้นบอกว่าถนนนั้นขรุขระพอโดนฝนให้เดินอ้อมไปทางลัดจะดีกว่านางเองก็ไม่อยากที่จะเดินผ่านวัดร้างอยู่แล้วจึงยอมให้ฟานชุงกับบ่าวเดินไปด้วยกันแต่พอผ่านกระท่อมชาวนาฟานชุงบอกว่ามีธุระที่จะต้องสั่งงานกับชาวนาก่อนจึงให้นางเข้าไปนั่งพักในกระท่อมนางจึงต้องลงม้าไปนั่งรอในกระท่อมฟานชุงกลับเข้ามาด้วยสายตาลามกบอกว่ามันให้บ่าวกับชาวนานั้นออกไปแล้วเพราะว่ามันอยากอยู่กับนางตามลำพังเล่ามาถึงตรงนี้คู่ฮูหยินหน้าแดงด้วยความโกรธแล้วนางก็เล่าต่อว่าฟานชุงนั้นดึงตัวนางเข้ามากอดฉีกเสื้อผ้าของนางนางขัดขืนเต็มที่แล้วแต่ก็สู้แรงของฟานชุงไม่ไหวแต่ฟานชุงบอกว่าให้พูดจาดีๆปฏิบัติตัวกับมันดีๆนางไม่มีทางเลือกได้แต่ยอมทำตามความต้องการของฟานชุงหลังจากนั้นฟานชุงก็พูดดีๆกับนางว่ามันนั้นชอบนางอยากให้นางอยู่กับมันในคืนนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะแต่งเรื่องไปบอกกับสามีของนางเองนางโชคดีที่ฟานชุงนั้นยังเมตตานางอยู่บ้างหลังจากกินอาหารเย็นแล้วฟานชุงก็หลับไป นางจึงลุกขึ้นจากเตียงเพื่อที่จะหลบหนีแต่กลับมีชายผู้หนึ่งถือเคียวเข้ามาในห้องนางเข้าไปปลุกฟานชุงแต่ชายถือเคียวนั้นก็ตรงเข้ามาปาดคอฟานชุงทันทีแล้วฟานชุงก็ล้มลงใส่นางโลหิตของฟานชุงนั้นพุ่งมาเปรอะตัวนางทั่วไปหมดแม้แต่ใบหน้าของนางกู้ผู้หญิงเล่าต่อว่าแล้วชายคนนั้นก็หันมาเอ่ยว่าถึงตาเจ้าแล้วนางแพทย์สยาแล้วตรงเข้ามากระชากผมนางจนหงายขึ้นสับเคียวมาที่คอของนางนางได้ยินเสียงดังตุบแล้วนางก็หมดสติไปพอฟื้นขึ้นมาอีกทีนางก็อยู่บนรถเข็นโดยมีร่างของฟานชุงอยู่ข้างๆนางจึงนึกขึ้นได้ว่าเคียวในตอนนั้นคงจะกระทบกับหัวเตียงคมเคียวจึงถากที่ลำคอฆาตกรจึงคิดว่านางตายแล้วนางคิดได้อย่างนั้นจึงได้แต่หลับตาแกล้งตายต่อไปนางบอกว่าแล้วรถเข็นนั้นก็เอียงตัวนางก็กลิ้งไปพร้อมกับศพฆาตกรเอากิ่งไม้ใบไม้มาปกปิดร่างของนางไว้พอเสียงรถเข็นออกไปไกลนางจึงเพิ่งลืมตาขึ้นดังนั้นนางจึงไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกรหลังจากนางลุกขึ้นได้นางเห็นหลวงจีนรูปหนึ่งเดินเข้ามาตอนนั้นนางมีแต่ผ้าปิดที่ช่วงล่างเท่านั้นจึงไม่อยากพบกับหลวงจีนแต่หลวงจีนนั้นเห็นนางแล้วจึงรีบจ้ำไม้เท้าเดินเข้ามาหานางหาว่านางนั้นฆ่าชายชู้และยังข่มขู่ให้นางนั้นไปอยู่กับมันที่วัดอีกด้วยหลวงจีนเข้ามาคว้าตัวนางไว้นางก็กรีดร้องจนมีชายอีกคนหนึ่งโผล่เข้ามาตะคอกใส่หลวงจีนว่าใครบอกว่าอยู่ที่วัดนั้นแล้วจะสามารถข่มขืนสตรีได้ตามใจหลวงจีนยกไม้เท้าขึ้นแต่ถูกมีดในมือของชายผู้นั้นแทงใส่ทรวงอกแต่มีดยังไม่ทันที่จะถูกหลวงจีนก็สะดุ้งกุมหน้าอกแล้วก็ล้มลงไปเลยต่อมานางถึงรู้ว่าชายผู้นั้นคือปัวไข่นางดูแล้วปัวไข่น่าจะเป็นคนที่เชื่อใจได้นางจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้ปัวไข่ฟังปัวไข่จึงบอกให้นางนั้นซ่อนตัวไว้ก่อน สองสาม วันเพราะปัวไข่นั้นอยากจะสืบให้รู้ก่อนว่าเหตุร้ายครั้งนี้มีคนรู้แล้วหรือยังหรือมีคนพูดกันไปทางด้านไหนบ้างพอรู้แล้วถึงจะให้นางปรากฏตัวออกมาแล้วปัวไข่ก็ฝังศพเอาจีวรมาให้นางห่อตัวแล้วพานางนั้นไปซ่อนตัวอยู่ที่เรือคณิกาลำที่ห้าคู่หูหยินเล่าต่ออีกว่าปัวไข่นั้นทิ้งเงินไว้ให้กับแม่เล้าเพื่อดูแลนางเป็นอย่างดีนางจึงตัดสินใจที่จะรอปัวไข่อยู่ที่นั่นเพราะปัวไข่นั้นปฏิบัติต่อนางอย่างดีนางจึงเชื่อใจแต่พอเช้าวันนี้แม่เล้ากลับมาบอกว่าปัวไข่นั้นมีส่วนในคดีฆาตกรรมนางไม่สามารถจะช่วยปกปิดได้อีกแล้วดังนั้นแม่เล้าจึงบอกว่าต่อไปนี้ปัวไข่ช่วยนางไม่ได้แล้วดังนั้นแม่เล้าจึงคิดบังคับให้นางนั้นขายตัว นางจึงบอกไปว่านางนั้นรู้เห็นว่าปัวไข่นั้นก่ออาชญากรรมได้อย่างไรแม่เล้ากลัวว่าทางการจะสืบรู้ภายหลังจึงรีบนำตัวนางมาที่ศาลแต่นางไม่รู้เรื่องอาชญากรรมใดๆของปัวไข่เลยที่นางอยู่บนเรือนั้นก็เพียงต้องการเวลาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเท่านั้นครับเหล่าซือขอเล่าตี๋เหรินเจี๋ยในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่า คูฮูหยินหรือแม่นางเศร้าที่หายตัวไปนั้นเป็นผลงานของปัวไขว้ปัวไขว้ต้องการอะไรกันแน่และคูฮูหยินจะมีเบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อตี๋เหรินเจี๋ยหรือไม่มาติดตามเหล่าซือขอเล่าตี๋เหรินเจี๋ยตุลาการสถานแผ่นดินได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ